นี้เป็นเทพสายฟ้ากับเรือสยามท่าตูมเทพสายฟ้ากับสยามท่าตูมมาดูกันสิว่าเทพสายฟ้าเทพสายฟ้าตอนนี้เริ่มผายบทผายเบียดเริ่มไปเสียบไปเกียร์4เกียร์5เกียร์6กระดกตี7ติดเทอร์โบ8สูบ twin cam 12 วาล์วแล้วเว้ยเทพสายฟ้าหนีรอดหรือ ไม่รอด
มาแล้วเทพสายฟ้าระหว่างสยามท่าตูมนะคะบอกว่าตีคู่ตีเสียตีสูงไฟกันฟัดไฟกันเครียดสายน้ำระเบิดสูสีระหว่างร่องน้ำแดงและร่องน้ำน้ำเงินนะคะฝั่งเทพสายฟ้าบอกว่าศึกนี้ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้าถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าจะฆ่าเจ้านะคะศึกนี้ใครจะเจ้าใครจะเจ๊ใครจะเล็กใครจะจิ๋วมาเห็นตามกันมาเร็วๆๆๆๆๆๆๆโอ้โห
ว้าวแล้วทุนสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายระยะแบบนี้สยามท่าตูมจากวัดโพเวลาจะได้เที่ยวนี้พระครูปริยัติวิสุทธิคุณบอกว่าเที่ยวนี้สบายสบายปล่อยเรือไหลพวดเข้าเส้นชัย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเสียพี่เฟสเป็นไงล่ะ
เจอนักพากย์จากราชภัฏบุรีรัมย์เมืองหนาว ตัดสินกับพี่เจ
ครับ เมื่อสักครู่เที่ยวที่9เทพสายฟ้าล่องน้ำแดงเจอกับสยามท่าตูมร่องน้ำน้ำเงินเรือที่ชนะได้แก่เรือ
ร่
องน้ำน้ำเงินไอ้หนุ่มหน้าบนสยามท่าตูมเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องครับ
ครับ